ยาย สุพา icelandThai นะคะ ดูขอซูมนิดนึง ขอซูมนิดนึงนะคะ ยุกยุกยักยักเลยนะ ซูมไม่เห็นตรงนี้นิดนึง <laughs> ซูมให้เห็นนิดนึงนะคะ นานๆขึ้นไลฟ์ทีเนาะ นานๆขึ้นไลฟ์ที อ้าว เก๋ เก๋หวัดดีค่ะ ทำไมไวจัง <laughs> มาก่อนเพื่อนเลยใช่ไหม ใส่ประแจให้เลย ขอบคุณมากค่ะเก๋จ๋า ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอเก๋ อ้าว ก้าวที่มั่นคงสวัสดีค่ะ ยายก็ว่าจะขึ้นสักนิดสักหน่อยเนาะ เพราะวันนี้ไม่ได้เดินออกไปข้างนอก เพราะว่าต้องทำงานบ้านสักนิดนึงเนาะ เพิ่งจะ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายก็เปิดการมองเห็นเนาะ พาแฟนไปหาหมอที่โรงพยาบาล โอ้ เอาไปอีกแล้วเนาะ เก๋ก็ขอให้หายไวๆเด้อเก๋ คนเราก็มีอยู่แค่นี้แหละ ทำไมสบายก็ต้องดูแลกัน ลุงป้าแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ย ใครเนาะบ้านนี้ บ่าวแอ โอ้ บ่าวแอ พูดถึงบ่าวแอ ยายยังไม่ได้ไปหาเด้อ ยายยังไม่ได้ไปหาบ่าวแอเลย บ่าวแอคนร้อยเอ็ด ใช่คนเดียวกันไหมฮะ ลุงป้าแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ ใช่คนเดียวกันกับบ่าวแอนั้นไหม ก้าวที่มั่นคงก็สวัสดีค่ะ ลุงป้าสวัสดีค่ะ ลุงป้าก็สวัสดีค่ะ คุณเก๋ บ่าวแอคนร้อยเอ็ดก็ยกมือไหว้ไหว้มา ลุงป้าสวัสดีบ่าวแอ เกนาซี่สวัสดีบ่าวแอนะคะ ทักทายพูดคุยกันนะคะ ทักทายพูดคุยกัน เกนาตี้สวัสดีลุงป้า ขอบคุณมากๆนะคะ ในยายซูมเด้อเนี่ย ยายซูมให้มาใกล้ๆ ยายไม่ได้ออกไปข้างนอก วันนี้ก็รู้สึกจะลมเหมือนเก่า พอดีว่าจะออกไปก็ ต้อง ทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยวลูกสาวแฟนก็จะกลับมา อยู่ ก็มีบ้านมีอยู่3ห้องเนาะ เขาก็จะกลับมาเยี่ยมพ่อเขา สวัสดี ร้อยเอ็ดสายดัน อ๋อ เป็นสายดันบ่ บ่าวแอคนนี้เป็นสายดันใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่บ่าวแอคนเดียวกันบ่ ขอบคุณมากๆนะคะ ก้าวที่มั่นคงก็ กลุ่มคนสวย <laughs> ก้าวที่มั่นคงกลุ่มคนสวย แล้วยายไม่ใช่คนสวยทำไงเนี่ยฮะ ชบา ถ้าแล้วยายไม่ใช่คนสวยทำไง ขอบคุณนะคะ สวัสดีทั้ง8ท่านนะคะ ที่อยู่ข้างบนก็ขึ้นมาทักทายกันเด้อ เอาลงมาทักทายกัน พูดคุยกันนะคะ ตอนนี้ก็มีมา เพื่อนๆก็ลงมา พูดคุยกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะ เห็นไวขนาดนี้เนาะ สวัสดีค่ะป้าแมว ปันสุขมา ขอบคุณมากๆนะคะ ก้าวที่มั่นคงมาอยู่กลุ่มคนสวยเดี๋ยวก็สวยค่ะยาย ยายก็อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ปันสุข กำลังใจนะคะ กอดกอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลุงป้าแฟมิลี่ก็สวัสดีค่ะป้าแมว ก้าวที่มั่นคงป้าแมวสวัสดีค่ะ บอกขึ้นไลฟ์พอไม่ได้ส่งงานเนาะ พอไม่ได้ส่งงานก็ ขึ้นไลฟ์สักนิดนึง พูดคุยสัก10-15 นาทีอย่างเงี้ย ก็ขึ้นไม่นานนะพอ เปิดการมองเห็น ปันสุข FC เกด้าก็ คุณชบาจ้าจ้า สวัสดีจ้า ปันสุขก็ลุงป้าจะจ้า สวัสดีนะคะ ทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ปันสุขก็ บ่าวเอ จ้า สวัสดีนะคะ ปันสุขสวัสดีบ่าวแอนะคะ ทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจวันนี้เนาะ ที่แรกก็คิดว่าจะ ไม่มีใครเห็นเราซะแล้ว เพราะไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์หนูกำลังกินข้าวมื้อเย็นค่ะยาย โอ้ กินข้าวกับอะไรเนาะ ชบาเนี่ย อาจจะพิมพ์บ้าง ไม่ได้พิมพ์บ้าง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตามสบายเลย เพราะยายก็เห็นอยู่ ยายก็พูดคุยไปธรรมดา ขอบคุณมากๆ นะคะ ป้าแมวก็เก่งเนาะ ขึ้นไลฟ์ได้ทุกวันเลย ยายนี่ยอมแพ้เลย ยายไม่ค่อยขึ้นไลฟ์ เพราะว่าคือโอกาสมันไม่ค่อยอำนวยกับการขึ้นไลฟ์เท่าไหร่นะ ก้าวที่มันปันสุขก็ก้าวที่มั่นคง สวัสดีจ้า พูดถึงเนาะ นี่ก็พูดแล้วก็พูดอีก ยายก็ได้ ต้มยำปลาทู สายบัว โอ้ เป็นตาแซ่บ แกงขี้เหล็ก ปลาย่าง โอ้ น่าอร่อยนะ อยากกินได้บัดทีเนี้ย พูดถึงการไลฟ์สดเนาะ พูดถึงการไลฟ์สดเนี่ย ก่อนกว่าจะผ่านนะ ยายก็ดันทุรังเหมือนกันนะ ทะเลาะกับแฟนก็บ่อยเรื่องไลฟ์สด เพราะเราก็จะเอาเวลาเร่ง เร่ง เร่ง เร่งเอาหลักกิโลเนาะ เร่งเอาหลักกิโล ก้าวที่มั่นคงก็ จ้าป้าแมวทานข้าวกับหนูนะคะ ก็แฟนเขาก็ว่าให้อย่างงู้นอย่างนี้ เราก็แบบประเภทที่ว่าดื้อด้านนะเนาะ ดื้อด้านเอาจนมาถึงจุดนี้ได้ กว่ามาถึงจุดนี้ได้มันก็ทรหดเหมือนกันนะ การที่ตัวเองก็อยากทำเนาะ แฟนก็มาขัดจังหวะ ทีนี้ก็เราก็เลยแบบประเภทที่ว่าในช่วงนี้เราก็เอาเวลาตอนเขาไม่อยู่นะ ตอนเขาไม่อยู่เราก็ออกไปข้างนอก ไปถ่ายคลิปมา ก็ทำคลิป แล้วก็ต้องรีบๆ นะ รีบๆ ทำคลิปก่อนที่เขาจะมา เขาก็ไม่อยากให้เราทำเท่าไหร่หรอก บางทีเขากลับมา บางทีเขาไม่ได้โทรหาอย่างเงี้ย อยู่ๆ เขาก็ขับรถกลับมา เนี่ย สิ้นเดือนนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานแล้ว ยังไม่รู้ว่าการทำ YouTube ของยายจะเป็นยังไงมั่ง <laughs> ก็ถ่ายมาบางทีก็เวลาเขาแวบซ้ายแวบขวาเราก็จะได้พากย์ได้ ไม่อย่างนั้นก็ต้องลงแต่เพลงเนี่ย ลุงป้าก็ให้หัวใจกอดๆ มา ขอบคุณมากๆ นะคะ ลุงป้าก็ให้บอกสู้ๆ ก้าวที่มั่นคงก็ลุงป้าทานข้าวค่ะ นะฮะ คือแบบว่า ก็วันละคลิปก็ยังดีใช่ไหมแล้วก็แวบแวบแวบไปแวบแวบมา เขาก็แบบประเภทที่ว่า เขาก็ ไม่อยากให้ทำเท่าไหร่หรอก เขาก็อยากให้เราอยู่บ้านน่ะ ลุงป้าแฟมิลี่ก็ขอบคุณ มากค่ะคุณชบาทาน ให้อร่อย เอาทองใบสวัสดีค่ะ คือ คนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะเราก็อธิบายให้แกฟังอยู่อธิบายบอกว่า การที่ให้ฉันอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรฉันก็เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านถ้าฉันออกไปทำคลิปถ่ายคลิปได้แป๊บหนึ่งเราก็เดินกลับมา ก็ได้ นั่ง ดูเพื่อนๆมั่งทำความสะอาดบ้านมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะบางทีเขาก็ เขาไม่เข้าใจในจุดนั้นไง เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเขาก็ไม่รู้ก้าวที่มันคงแม่ใบสวัสดีค่ะ ทองใบก็ฝนตก พึ่งปิดเครื่อง ฝนตกเนาะ ฝนตกบ้านเรามันก็อันตรายนะเวลายายไปไทยนะเวลาฝนตกนะ ยายเห็นฟ้าแลบในยายกลัวกลัวกลัวจะผ่าโทรศัพท์ <laughs> ทองใบก็ก้าวที่มันคงสวัสดีค่ะ กลัวนั่นกลัวฟ้าจะผ่าพูดถึง ฟ้าผ่าเนาะ สมัยก่อนตอนยายเป็นเด็กนะอันนี้พูดถึงสมัยก่อนอีกแล้วยาย เป็นเด็กแล้ว ยายก็ เดินเนาะ ไล่ควายกลับบ้านนะ ไล่ควายกลับบ้านสมัยก่อนมันมีแต่ป่าเนาะป่ามันเยอะทีนี้ก็เห็นฟ้ามันผ่าต้นไม้นะโอ้ยมันกระเด็นกระดอนเด้อพี่น้องจ๋า กระเด็นกระดอนไกลมากเลย แล้วก็เราก็ไม่ใช่เด็กเท่าไหร่แล้วนะประมาณ8 ขวบแล้วอะตอนนั้นอะ มันกระเด็น แบบว่าอุ้ยเราก็กลัวนะควายก็วิ่ง แบบมันกระเด็น ไม้เหมือนกับ มันก็ไปทั่วนะ มันกระเด็นเปี้ยงลงมาเนี่ยโหกระเด็นไกลมากเลยอ่ะ เราก็กลัวเนาะปิดหูแล้วก็ควายก็ ตกกระจายวิ่งไปคนละทิศคนละทางกว่าจะจับ กว่าจะวิ่งมารวมกันได้ ปันสุขก็แม่ ใบ แม่ใบสวัสดีจ้าแอบแอบนะคะค่ะ ตามสบายเลยค่ะตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวอีก3 นาทียายก็ลงเนาะพูดคุยกัน พูดคุยกันพอได้ ส่งงานเดี๋ยวก็จะได้ทำความสะอาดบ้าน ทำนู่นทำนี่เพราะเดี๋ยวลูกสาวแฟนมาก็ คงจะไลฟ์สดไม่ได้นะถ้าเกิดว่าแวบออกไปข้างนอกก็ ไปหาทำคลิปมา คุณปันสุข สวัสดีค่ะจากทองใบนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟ ยายก็ไปแต่หลังบ้านเพื่อนๆเด้อถ้าใครไม่ เห็นคอมเมนต์ก็ มาคอมเมนต์บอกยายเด้อมาทักยายว่าทำไมยายไม่ไปบางทีอาจจะปิดการมองเห็นปิดกั้นหรือเปล่ายายไม่รู้นะ ยายก็ไม่รู้นะยายก็ไปคอมเมนต์มันก็คอมเมนต์อยู่ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนไปแต่หลังบ้าน ส่วนมากไปหลังบ้านไม่รู้ว่า เขาเพื่อนๆได้เห็นกันหรือเปล่ายายก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ในยอดของยายน่ะตกเยอะมาก ไม่เหมือนตอนที่ยังไม่ผ่านนะตอนที่ยังไม่ผ่านนี่ ยอดคนดูสูงอยู่นะเกนัสซี่ก็สวัสดีทองใบ พอตอนช่วงนี้นี่ยอดคนดูไม่ถึง20เลยบางคลิปอะ บางคลิปก็8บางคลิปก็10อย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบประเภทที่ว่า ก็ไหนๆก็ทำแล้วไหนๆก็ผ่านแล้วก็ ไปเรื่อยๆสวัสดีทั้ง20ท่านนะคะ สวัสดีทั้ง20ท่านนะคะลงมาทักทายพูดคุยกันนะคะทองใบก็คุณเก๋สวัสดีค่ะทักทายพูดคุยกันนะคะยายก็ อีก3 นาทีเนาะ อีก3 นาที ทองใบก็เพิ่งมาไง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายวันนี้ ผัดไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ผัดไทยก็แม่ทองใบสวัสดีค่ะ ให้เวลาผัดไทยอีกนิดนึงเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะก้าวที่มั่นคงก็คุณผัดไทยสวัสดีค่ะ ผัดไทยสตอรี่คุณก้าวสวัสดีค่ะ ผัด ไทยคุณเก๋สวัสดีค่ะเกนตี้สวัสดีคุณผัดไทยนะคะ ผัดไทยคุณพี่เกด้าสวัสดีค่ะ ทองใบ น้องผัดไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกน้องผัดไทยสวัสดีค่ะลูก <laughs> จอดกินข้าวโอเคค่ะยายก็ว่าจะลงแล้วนะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณลุงป้าแฟมิลี่นะคะขอบคุณเกนาตี้นะคะขอบคุณผัดไทยสตอรี่นะคะ ขอบคุณบ่าวแอ เอ้ย คนร้อยเอ็ดบ่ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณก้าวที่มั่นคงก็คือชบาของเรานี่เองนะคะมีแต่เพื่อนเพื่อนกันนั้นเนี่ย ขอบคุณป้าแมวนะคะปันสุขแต่ก่อนก็เรียกแต่เกด้าเนาะ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเรียกป้าแมวแล้วมันจะได้ ติดปาก ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณนะคะ ทองใบอันนี้อะไรนะ ไม่ เปลี่ยนชื่อช่องเหรอตอนยายก็ชินกับทองใบพารวยเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ มีกี่ท่านนะเนี่ยยาย อ่านผิดอ่านถูกเดี๋ยว ยายเริ่มตั้งแต่ที่แรกเลยนะฮะ เกนัสซี่ขอบคุณมากๆค่ะก้าวที่มั่นคงขอบคุณมากๆค่ะ ลุงป้าแฟมิลี่ขอบคุณมากๆค่ะบ่าวแอร์คนร้อยเอ็ดสายดันขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณผัดไทยนะคะสตอรี่ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณปั่นสุขนะคะ FC เกด้านะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนาคิด เงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง มีคู่ครองก็ขอให้รักกันตลอดไปขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวจะแวะไปหลังบ้านเด้อถ้าใคร ไม่มีคอมเมนต์ยายเนาะ ก็มาทักมาทายหลังบ้านยายได้เด้อค่ะ หมอพิมพ์แผนไทยขอบคุณมากนะคะหมอพิมพ์เดี๋ยวยายก็พอดียายลงไลฟ์แล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ก็ เอา เปียนุช ยายลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณมากๆ นะคะ เดี๋ยวแวะไปเยี่ยมเด้อ เพราะยายก็ไม่มีเวลาเนาะ ไม่มีเวลาก็จะไปหลังบ้านให้เพื่อนๆ เพราะยายได้จะทำความสะอาดบ้าน วันนี้ไม่ได้ออกไปทำคลิปก็เลยขึ้นไลฟ์ ขอบคุณมากๆ นะคะ บายบายนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากเด้อเปียนุช เดี๋ยวยายจะไปหลังบ้าน เห็นเมื่อวานอยู่ ยังไม่ได้ไปหา ขอบคุณมากๆ ค่ะ บายบาย บายบายค่ะ บายบาย